สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ มีคำถามมาอีกแล้วครับ
โอ้ปัญหาเยอะมาก
ปัญหาเยอะมาก เพราะมันคือรายการอาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีค่ะ ขอสอบถามเพิ่มเติม อาชีพรับเหมาตกแต่งภายในแบบบุคคลธรรมดา แต่เคยจดภาษีมูลค่าเพิ่ม ถ้าจะยื่นภาษีต้องยื่นแบบไหนคะ งานส่วนใหญ่เป็นงานบ้านพักอาศัย ไม่มีการบวกภาษีมูลค่าเพิ่มกับทางลูกค้า แต่บางงานก็บวกภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ
ขอแบ่งภาษีออกเป็น2ส่วนแล้วกันนะคะที่เกี่ยวข้องตัวหนึ่งก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม
ครับ
จะยื่นแบบไหนนะคะส่วนที่คุณบวก 7% ก็ถือว่าราคาที่ตกลงกันนี้นะคะยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มคุณก็เปิดใบกำกับภาษีขายที่ยังไม่ได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มได้เลยส่วนตัวไหนที่คุณไม่ได้กำหนดในเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มกับราคาสินค้าก็ถือว่าราคาตัวนี้ค่ะรวม VAT เรียบร้อยแล้วก็ให้เอาราคานี้ถอด VAT 7% ออกมาแล้วก็เปิดใบกำกับภาษีขาย
ถอดแวตนี้ถอดยังไง เช่น มูลค่ามันคือ 100,000 บาท ถอดแวตออกมาเพื่อเสียแวตใช่ไหม
ค่ะ
ทำยังไง เอา 100,000 บาทตั้ง
ค่ะคูณ
คูณ
7หาร
107
107ก็จะได้ 7% ออกมาค่ะ ค่ะอันนี้ในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มรายเดือน
ครับ
ค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะเนื่องจากคุณเป็นบุคคลธรรมดาจด VAT คุณต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาค่ะซึ่งจะต้องเสียปีละ2ครั้งคือภงด94และภงด90ค่ะ
94 ก็คือภาษีกลางปีนะครับ
ค่ะ
ดูเงินที่คุณเข้าตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนแหละครับ ถือเป็นรายได้ที่คุณจะต้องเอาไปเสียภาษีกลางปีก็ยื่น94ไป
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ส่วน 90
เป็นภาษีประจำปี
ครับ
ค่ะภาษีประจำปีก็ยื่นในเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะก็คือการเอารายได้ตั้งหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนค่ะ ค่ะ
โอเค ก็ตอบหมดแล้วนะครับ ทั้งภาษีเงินได้และก็ภาษีมูลค่าเพิ่ม
ค่ะ